โอ้ยปลาคอติดครับ <laughs> เบ็ดขั้นแข็งหลายดึงบนลงเลยครับผม โอ้ยปลาคอติดครับโอ้ติดปลาติดปลาโอ้ ติดปลาติดปลา อืม ครับพี่น้องอืม นั่นอิหยังนี่ โอ๊ด โอ๊ดโอ้ มึงเบ็ดเนี่ยโอ้ย ครับสวัสดีช่วงเช้าเนาะครับมื้อนี้เป็นวันศุกร์เนาะครับผม มื้อนี้บ่าวน้อยพาเราก็สิมามากู้เบ็ดยามเช้าเฮาเนาะครับผมบ่รู้ว่าจะเป็นจังไดเนาะครับบ่ายนี้ครับ เมื่อคืนยามกับ กับฝนตกเนาะครับผมนี่ครับก็สิมาซ้ำไม้เดิมเฮาเนาะครับบ่รู้ว่าจะเป็นจังไดลงเบ็ดแค่ยี่สิบหลังครับเมื่อวานนี้ครับผม เพราะว่าเฮามาค่ำเนาะครับผมนี่ครับผมจะเบิ่งไม้เนาะครับนี่ครับ นี่ครับไม้ที่เฮาใส่ครับเมื่อวานนี้ครับผมแถวเก่าที่ผมได้ปลาไหลใหญ่เนาะครับนี่ครับไปครับไปลุ้นกันเลยครับว่ายามเช้าเขาจะหมานบ่เนาะครับผม โอ้เหียหล่อนดีครับว่าทางนี้ไหม ได้ยามครับวันฝนตกครับบ่ได้ยามครับ โอ้เหียหล่อนดีครับว่าทางนี้ไหม ได้ยามครับวันฝนตกครับบ่ได้ยามครับ อุ้ยพี่น้องเบิ่งแหน่ อู้เบิ่งแหน่พี่น้อง ปลาอิหยังเป็นจังซี่เนี่ยอู้ คอใหญ่ครับผม อู้เบิ่งครับอู้ โอ้ปลาอิหยังใหญ่แต่หัวพี่น้อง เบิ่งปลาก็เป็นจังซี่วะ ใหญ่แต่หัวตัวน้อยครับ คอใหญ่ครับโอ้ยติดเบ็ดพุ่นน่ะ เบ็ดกิ้วเบิดเลยครับพุ่นน่ะ โอ้ยนี่ครับ เบิ่งเบ็ดหน่อยครับพุ่นน่ะ ปลายังไงตั้งหัวครับตัวหน่อยครับ จะเอาไว้นี่ก็เนาะครับผม ไปครับผม เบ็ดคันนี้ก็เป็นจังซี่เนาะบาดนี่ อืม อืมคือมาจังซี่โอ้ ติดปลาติดปลาโอ้ ติดปลาติดปลา อืม ครับพี่น้องอืม ใส่งามครับผม อืมคันเบ็ดคันอ่อนนะพี่น้อง โอ้ยใส่งามใส่งาม คอครับนี่ครับโอ้ยรุ่นงามแถวนี้ ครับโอ้ย ใส่งามอยู่ อืมสิหลุด ครับ โอ้ย โอ้ยเงียหล่อนดีเด้อครับผมเบ็ดทางนี่ อืม โอ้ติดปลาครับผมโอ้ปลาเข็งปลาเข็งปลาเข็ง อู้แห้งเสร็จ อือ น้ำก็ท่วมเบิดนะ โอ้ยปลาเข็งแม่บักใหญ่เลยครับผม ปลาเข็งครับอือ โอ้ ยังมีความหมานอยู่เนาะพี่น้อง อืม อืมอืม โอ้โหโอ้ใหญ่เด้นี่ ใหญ่เด้นี่ โอ้ยปลาคอครับ ปลาคอครับอืม มาแล้วติดเลี้ยงขั้นเลยครับผม มาแล้วมาแล้วนี่ครับโอ้ยปลาคอ ปลาคอครับนี่ ปลาคอครับปลาคอเขายัด ใส่งามอยู่ครับผมนี่ครับ เก็บครับ เนี่ย มีความหมานอยู่นะพี่น้อง เบ็ดหมานเนาะครับ ไป ไปครับ เบ็ดขั้นแข็งหลายดึงบนลงเลยครับผม โอ้ปลาคอติดครับ ครับ ปลาคอหน่อยครับผม ครับผลงานยามเช้าเขานะครับผมกับหมานมีความหมานอยู่นะครับ ใส่เบ็ดแถวเดิมนะครับก็ได้ปลาคอใหญ่ครับตายถึงนึงนะครับ ครับเบ็ดเขาก็ยี่สิบหลังครับผมติดเรื่องลังสุดท้ายนะครับผม ครับ ก็ยังมีความหมายในพี่น้องได้รับชมกันอยู่นะครับผม ใส่เบ็ด นี่ครับเบ็ดยี่สิบหลังครับผม นี่ครับเบ็ดห้อง นี่ยี่สิบหลังครับ ยังมีความหมายอยู่นะครับผม คลิปนี้ก็ไว้ซ้ำนี้ก็นะครับผมเราเจอกันคลิปต่อไปนะครับเอาให้ใส่เบ็ดหมองใดต่อไปนะครับ สวัสดีครับ